อัปเดตความคืบหน้าในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนนะคะสำหรับใครที่รอคอยติดตามค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ต่อครัวเรือน สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น บาท ล่าสุดพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะได้เฮหรือไม่ หลังจากวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมา สี่ มาตรการที่ทางกระทรวงพาณิชย์นำเข้าที่ประชุมนบข.ไม่ผ่านตีตก และต้องกลับไปทบทวนใหม่อีกครั้งหนึ่ง และนำรายละเอียดของโครงการต่างๆ ซึ่งหนึ่งในนั้นมีค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท กลับมาเสนอที่ประชุมนบข.ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็ต้องมาลุ้นอีกนะคะว่าวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ตรงกับการประชุมครม.ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งต้องมาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ตรงกับการประชุมครม.พอดีเลย เรื่องของพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะได้รับการถกเถียงแล้วก็นำกลับมาช่วยเหลือผ่านสี่มาตรการนี้หรือไม่ วันนี้เราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศกว่า สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนนะคะ วันนี้จะได้เฮหรือไม่ค่ะ หลังจากที่ทางกระทรวงพาณิชย์ และทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตอนนี้ก็ได้มีการเร่งติดตามความคืบหน้าถึงมาตรการในการจัดเก็บข้าวนาปีนะคะ หรือว่าข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ได้มีการย้ำนะคะว่าการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท พร้อมที่จะนำเข้าไปในส่วนของนบข.ใหม่ ดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผ่านมาตรการต่างๆ ของทางกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้หลายฝ่ายหลายคนหลายส่วนก็ยังลุ้นนะคะว่าจะมีการประชุมครม.เกิดขึ้นค่ะ และในเรื่องของพี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยจะได้นำกลับมาถกเถียงกันอีกหรือไม่ค่ะ เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ก็เป็นประธานในการประชุมนโยบายคณะกรรมการนะคะ นโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบข.โดยมีนายประยูรอินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวผู้แทนหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะคะ แล้วก็กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้มีการร่วมประชุมหารือกับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ณ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะสำหรับการประชุมหารือเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาก็ได้รับทราบในส่วนของมาตรการในการช่วยเหลือข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ประกอบด้วย สี่ มาตรการด้วยวงเงินกว่า หกจุดเก้า หมื่นล้านบาท ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะ มีสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีเป้าหมายอยู่ที่ สาม ล้านตัน ด้วยวงเงินในการช่วยฝากนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันค่ะ ซึ่งขณะเดียวกันนะคะ ในราคาข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่นะคะ ตันละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ข้าวหอมมะลิปทุมตันละ หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ข้าวเจ้าตันละ เก้าพัน บาท รวมไปถึงข้าวเหนียวนะคะ ตันละ หนึ่งหมื่น บาท หากราคาข้าวขึ้นมากกว่านี้ก็อาจจะเป็นเรื่องดีค่ะสองก็คือสินเชื่อเพื่อรวบรวมการสร้างมูลค่าเพิ่มเป้าหมายอยู่ที่ หนึ่ง ล้านตันนะคะคุณผู้ชม แล้วก็สามค่ะ การชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการในการเก็บสต็อก และสี่ค่ะ การสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ซึ่งเป้าหมายอยู่ที่ สี่จุดหก ล้านครัวเรือนช่วยไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ต่อครัวเรือนรับสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น บาท เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายนก็ได้มีการถกเถียงแล้วก็พูดคุยเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะคะดังนั้นทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการมอบหมายให้ทางกรมการข้าวแล้วก็กรมส่งเสริมสหกรณ์ค่ะ ร่วมการจัดทำข้อมูลเพื่อนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณานะคะคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ผ่านที่ประชุมนบข.แต่อย่างใด ตีตกไปแล้วรอบแรกนะคะ ต้องผ่านที่ประชุมนบข.ก่อน ถึงจะส่งต่อในส่วนของรัฐมนตรีหรือว่าคณะรัฐมนตรีอนุมัติในการจ่ายเงินได้ แต่อย่างไรก็ต้องมาลุ้นนะคะว่าการประชุมครม.ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ จะได้รับการถกเถียงเรื่องช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาแบบไหนอย่างไร ชาวนายังคงมีลุ้นนะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ สวัสดีค่ะ